หก เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาภาราณสียังสีวาหาติอิสิปเนเนหิอัตเย ตันละโขภควาปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิเทวเมภิกขเวอันตาปปภาปปภาชิเตนะตะเสวิตัมพายโยจานังกเมสุกามาสุขังติกานิโคหิโนคัมโปโปนุชมิโกอนาริโยอนัตตสกิโตโยจายังอัตตาลิกะลิกะมัทธานุโกโคทุกโขอนาริอนาริโยนานัตตันติโยเยเต ภิกขเว อุโภอันเตอนุปะคัมมะมัชฌิมาปฏิปทาต ตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณี ญาณกรณีอุปสายมะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติอัตมาจะสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทานะทคาเทนะเตอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสามายะอภิญญายะสัพโพธายะนิพพานายะสังวัตติอายะเมวะอริโตอัฏฐิโคยโคยเสทะทินังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโป สัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโขสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสายมะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพายะสังวัตติอิทังโขปนะภิกขเวทุกขังอริสัจจังจาติปิทุกขาชรปิทุกขามรปิทุกขังโสปากรปิเทวาทุกขาโทมัสสมนุสปิทุกขาอปิเยหิสัปปายโยโคทุกโขปิยวิวิปโยโคทุกโขยัมปิจังนะภานะพัตติสัพติงสุขังสักกิตินะปัจจุปทานกัตถาทุกขาอิทังโขปนาภิกขเวทุกขสมุยโทสมุทโยอริยสัจจังญาณังตัณหาโปโนนภาวิคานันทิราคะสหตคตราต ตัดละตัดละตัดลาภาพินันทิเสยาทินังกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอิทังโขปนะภิกขเวทุกขนิโรโทอริสัจจังโยตัสสะเสวะตัณหายะอเสสวิคานิโรโทจาโคปฏินิสโคมุนติอนะโรโยอิทังโขปนะภิกขเวทุกขนิโรคะนิโรธคามินีปฏิปทาอริสัจจังอายะอายะเมวะอริโยอัตถติโกมัคโขเสยทินังสัพสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอิทังทุกขังอริยสัจจันเตถิ เมภิกขเวบุพเพอนานุสันเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิอนังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิตังโขปฏิทังทุกขังอริยสัจจัง ปริญเยยันติเมภิกขเวบุพเพอนานุสันเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิตังโขปฏินังทุกขังอริยสัจจังปาริยัญญาตันติเมภิกขเวบุพเพอนานุ สูเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิอิทังทุกขังสมุยโยโทอริยสัจจันเตติเมภิกขเวบุพเพอนานุสันเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิตังโขปฏินังทุกขังสมุยโยอริยสัจจังปะหาตันพานทิเมภิกขเวบุพเพอนานุสันเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิตังโขปฏินังทุกขังสมุยโยอริยสัจจังปาหีนันติเมภิกขเวบุพเพอนานุสันเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิอิทังทุกขังนิโรโทอริสัจจันทิมิกเวบุพเพอนานุสันเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิตังโขปฏินังนุทุกขนิโรโทอริสัจจังจันทิตกาตัมพิเมภิกขเวบุพเพอนานุสันเตสุธัมเมสุจักขุง